โอ้โห
ขอต้อนรับชาลอตออสติน
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าจริงๆ
หูเกือบวะ
เพลงนี้เป็นเพลงที่เรายังไม่เคยร้องด้วยกันมาก่อนสาม
ใช่
ไม่เคยเลย
คน
หูเกือบแตกเมื่อกี้
ค่ะ เป็นยังไง
เจ็บหู
หูเกือบแตก
สนุกเกิน
เออนะคะ เป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้คะ
ชอบไหมคะ เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ร้องยากมากๆนะ จริงๆ เพลงนี้ก็คือเราเกือบจะได้ร้องในคอนที่ไป Cambodia แล้ว
อ่าเกือบแล้ว
นะคะ เกือบแล้ว แต่ว่าเก็บมาเป็นเซอร์ไพรส์ในคอนนี้นะคะ
คอนเสิร์ตนี้ค่ะใช่
เดี๋ยวเราไหนๆเรามายืนด้วยกัน สาม คนนะคะ เราจะพูดถึงประสบการณ์แล้วก็ moment ที่เราเคยได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตด้วยกัน จริงๆ พี่แอบเสียดายตอนที่พี่ไปคอนเสิร์ตกับอิงลอดที่อเมริกา แล้วก็สแน็คไม่ได้ไป ตอนนั้นเราเจอกันช้าไป
อืม เจอกันช้าไป
ไม่แน่ปีนี้อาจจะได้ไปหรือเปล่า
เออ ใช่แต่ว่าในปีที่แล้วหรือปีที่ผ่านมาเราหรือเปล่า
ไม่แน่
ปีที่ผ่านมานะเราได้ไปฟิลิปปินส์เวียดนามนะคะ
ปีที่ผ่านมาค่ะปีที่ผ่านมา
แล้วก็ได้ไปที่ Cambodia นะคะ
แคนโบเดีย ถูกต้องค่ะ
ก็พาเจ้าจิ๋วของเราไปด้วยนั่นเองนะคะ
ใช่
ไหนหนูลองเล่าความรู้สึกหน่อยว่ารู้สึกยังไงกับคอนเสิร์ตที่ผ่านมา
โห เอาจริงๆ คอนเสิร์ตต่างประเทศสามประเทศที่ผ่านมานะคะ เป็นเหมือนการเปิดประสบการณ์ใหม่ของหนูมากๆ เป็นคอนเสิร์ตต่างประเทศครั้งแรกเลย มันตื่นเต้นมากๆ มันเป็น feel แบบว่าภาษาก็ไม่ใช่ของเรา บรรยากาศคนรอบข้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือทำให้มีความรู้สึกประหม่าบ้าง ตอนไปเวียดนามนะ โอ้โห ร้องเพลงเวียดนามนี่คือจำไม่ได้เลยว่าตอนนั้นงับคำถูกหรือเปล่า
อ่า
ใช่ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายเหมือนกันสำหรับเพลงภาษาอื่นๆที่เราไม่เคยได้ร้องนะคะ แล้วก็
ค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองก็พัฒนาขึ้นทุกๆประเทศ รู้สึกว่าการได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศกับพี่ฟ้ากับพี่ชาครั้งนั้นก็คือเป็นอีกหนึ่งก้าวความสำเร็จของตัวเองเหมือนกันที่ทำให้รู้สึกว่าประสบผลสำเร็จในด้านการเป็นศิลปินค่ะ ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ชาลอตบ้างรู้สึกยังไงบ้างกับคอนเสิร์ตที่ผ่านมาค่ะ
จริงๆเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในการร้องเพลงสักเท่าไหร่ แต่ว่าการที่ได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตกับพี่ฟ้าแล้วก็สแน็คเนี่ยเหมือนว่าเป็นการเพิ่มความมั่นใจในการร้องเพลงมากขึ้น ยิ่งทำให้เราอยากถีบตัวเองเนี่ยให้มันเก่งมากขึ้น เพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าสองคนนี้ก็คือศิลปินแบบเป็นเต็มศิลปินเต็มตัวเนาะ ส่วนเราก็แบบว่ามีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็หวังว่าทุกคนจะ happy กับการได้ฟังเสียงพวกเราร้องเพลงนะคะ ถือว่าเป็นการมอบรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้กับทุกคนละกันค่ะ พี่ฟ้าล่ะคะ
แล้วพี่ฟ้าเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆพี่รู้สึกว่าภูมิใจที่นอกเหนือจากการทำงานในบ้านเมื่อเราได้ก้าวออกไปอีกซีกโลกหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่านอกเหนือจากในประเทศไทยยังมีคนบนโลกอีกมากมายที่รู้จักแล้วก็ส่งพลังบวกแล้วก็ส่งความรักให้เราคอยสนับสนุนให้เราโดยเฉพาะแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์เวียดนามหรือว่าที่ Cambodia ที่เราไปทัวร์คอนเสิร์ตมาหรือว่า ยู เอส เอ นะคะพี่ก็แอบหวังลึกๆในใจว่าเราจะมีคอนเสิร์ตในปีนี้อาจจะไปด้วยกันสามคนไปยังมีอีกมากมายบนโลกใบนี้ที่เรายังไม่เคยได้ไปนะคะก็ที่ผ่านมาจริงๆพวกเราสามคนก็ต้องขอบคุณนะคะบอสณวัฒน์ด้วยนะคะที่ทำให้เด็กตัวเล็กๆสามคนนี้
ถูกต้องค่ะ
นอกเหนือจากในประเทศไทยแล้วมีคนรู้จักเรามากขึ้นนะคะก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ทำให้เราเติบโตขึ้นใน part การเป็นศิลปินจริงๆพี่สองคนอาจจะยังไม่ได้มีเพลงเป็นของตัวเองจริงๆแต่ว่าวันนี้ก็ต้องอ่ะอาจจะมีเรามี
เฮ้ย
แต่ว่าขอ
spoil หรือเปล่า
มีแล้วไงเพลงประกอบละครไง
อ๋อ มันมันเป็นเพลงอันนี้ไม่ใช่เหรอ
ก็ถือว่าเป็นซิงเกิลของตัวเองไง
เพลงประกอบละครมนต์รักลูกทุ่งแต่ว่าของเราก็คือเป็นเพลงที่ออกมาจากค่ายแกลน
ค่ะใช่นะคะ
นะคะก็คือเพลงฮักเลยร้องไปหรือยังคะร้องไปแล้ว
ฮักเลยค่ะ ร้องไปแล้วใช่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ได้ทำกับทางมิสแกรนด์นะคะ
เออนะคะ อะไร
ไม่คืออันนี้ตาแดงเพราะคอนแทคเลนส์หรือว่าอะไร
คอนแทคเลนส์คอนแทคเลนส์
เออตาแห้งใช่ไหมไม่ได้จะร้องไห้ใช่ไหมคะ
ไม่
หนูว่า
กูยังยืนไหวก็ดีแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เออตาอย่างนี้ไม่ใช่ร้องไห้หรือเสียใจอะไรค่ะกึ่ม
ไม่ภูมิใจพี่ภูมิใจก็เราพูดถึงคอนเสิร์ตที่ผ่านมา
เออ
อย่าจับผิดพี่ พี่เลยรู้สึกภูมิใจนะคะอ่ะเราพูดถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาไปแล้วที่เราไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างๆนะคะ
<laughs>